สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Facebook นะคะ แล้วก็เพื่อนๆผู้ติดตามของฝ้ายนะคะ วันนี้ฝ้ายก็จะมาทำรีวิวลอกผิวนะคะของ DK Skin นะคะ แล้วก็เซตนี้จะเป็นเซต DK White Super Aura นะคะ 1 เซตก็จะมีทั้งหมด 4 อย่างนะคะ มีน้ำยาลอกผิว ครีมบล็อกผิว กลูต้าออร่าพิงไวท์ แล้วก็สบู่นะคะ อย่างเช่นตอนนี้ในคลิปนะคะเริ่มแรกเลยเราก็จะอาบน้ำด้วยสบู่กลูต้าตัวนี้นะคะ ที่มีส่วนผสมของกลูต้าและหัวไชเท้าเข้มข้น ช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะ แล้วก็จากแสงแดดช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสดูมีน้ำมีนวลนะคะ ฟองแน่นฟองนุ่มนะคะ กลิ่นหอมจากดอกไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ ทำให้ผิวรู้สึกกระจ่างใส อันนี้ฝ้ายก็จะฟอกนะคะ ทำความสะอาด ผิวกายนะคะ แล้วก็งดขัดผิวนะคะ เสร็จแล้วก็เช็ดตัวให้แห้งนะคะ แล้วก็แนะนำให้ลอกผิวนะคะ ในเวลาตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็ เป็นขวดนะคะ ขวดน้ำยาลอกผิวนะคะ เราก็จะเทใส่ มือนะคะ หรือว่าถ้าไม่อยากให้มือลอกนะคะ ก็จะใส่ถุงมือตามในคลิปแบบฝ้ายเลยนะคะ แล้วเราก็จะลง นี่นะคะ เทไปเลย ถูให้รอบจุดที่เราต้องการอยากให้ผลัดเซลล์ผิวหรือผิวลอกนะคะ ทาให้ชุ่มๆนะคะ เปียกเหมือนตอนอาบน้ำเลย แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทนะคะ ประมาณ 5 นาที แล้วก็ค่อยลงรอบต่อๆไปนะคะ ทำวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ จนครบ 5 รอบหรือจนหมดขวดนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผิวลอกเยอะๆ แบบว่าไม่ต้องออกไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะ มีเวลาก็ใช้ประมาณขวดครึ่งถึง2ขวดค่ะ อาการนะคะก็จะมีอาการยิบๆ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ สักพักก็จะหายไปเองค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นน้ำชุ่มๆนะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วเราก็ทาซ้ำนะคะ แล้วก็ข้อห้ามนะคะ หลังจากการลงน้ำยาแล้วก็คือห้ามโดนน้ำ 8-12 ชั่วโมงนะคะ ก็เราทำตอนคืนเนาะ เสร็จแล้วเราก็นอนนะคะ พอหลังจากนั้นเราตื่นมาก็คงครบ 12 ชั่วโมงแล้วแหละ หรืออย่างน้อยให้ 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็อาบน้ำนะคะ ทากันแดดนะคะ งดครีมบำรุงทุกชนิดค่ะ